この瞳は鮮やかに今君しか知らない。踏み込んで目覚める世界へ。
ฮัลโหล สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ typegame นะฮะ ซึ่งเกมที่รับชมไปอยู่ก็คือ ARK Survival Evolved นะครับ ส่วน part นี้ก็จะเป็น trick เล็กๆน้อยๆ เกี่ยวกับการล่าสัตว์นะฮะ โอเคฮะ วันนี้ก็ล่าสัตว์ให้ดู ก่อนอื่นเราต้องหาตัวที่เราต้องการกันนะฮะ คลิปที่แล้วก็เป็นการสอนเกี่ยวกับ ว่าทำยังไงให้ค่ามึนสัตว์เพิ่มนะฮะ ส่วนคลิปนี้จะเป็นการล่าสัตว์โดยที่แบบเราไม่ต้องเจ็บตัวมากนะฮะ แต่ตอนนี้ สัตว์เงียบเลย เงียบกริบเลย ตอนนี้ผมก็เจอเป้าหมายฮะ คือไทรเซราทอปนะฮะ หรือไทกี้นะฮะ น้องไทกี้นี่เอง ซึ่งผมจับแล้ว2ตัว ทีเดียว2ตัว มา เดี๋ยวใช้หนังกระติก ยิงที่มันมาเร็ว มาเร็วไทกี้จ๋า นั่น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 ผมว่าวิวัฒนาการของไทรเซราทอปน่าจะเป็นแรดหรือเปล่า มีเขาเหมือนกัน เซ่เซ่ นั่นแหละ นะฮะ ตอนนี้ ใช่ฮะ ถ้าทุกคนคิดออกนะ ก็คือเราจะใช้เขาให้เป็นประโยชน์นะฮะ เราจะไม่เจ็บตัว น้องไทกี้อยู่ไหนนี่ฮะ เนี่ยครับ เล็งให้สวยๆ เอ้ย come here come here come here นี่ครับ แล้วก็ยิงมาเลย ยิงจนกว่าแม่งจะสลบเนี่ย ไม่รู้ว่าต้องใช้กี่นัดนะฮะ ผมพกมาก็ประมาณ 30 กว่าได้ ยิงไปแล้ว 18 นัดนะฮะ 23 นะครับ 23 นัดล่วง โอเค เราจะไปดู ชิ้นงาน
สามเขากูลองแล้วนะแม่งได้เบอร์รี่เป็นตับเลย
นั่นแหละดีแล้ว โอเคนะ เราจะมาดูเวล 21 โอ้พระเจ้า เวล 21 นะ ก็อย่างที่เคยบอกนะว่าถ้าจะให้ค่ามึนนั้นเพิ่ม เราต้องใช้นาโคเบอรี่หรือ narcotic นะฮะ
ได้ 100 300อ่ะเบอร์รี่ดำอ่ะ
ได้เยอะใช่ไหม ได้เยอะก็โอเคแล้ว
เออ อันนี้นี่แค่ตรงนี้เนี่ยนี่แค่กองอะไรเนี่ยหญ้าน้ำอะไรเนี่ย
นั่นแหละ กลัว narcotic มาใช้หน่อยนะ
เออเอาเลยมี raptor ละ
โอเค นี้เราก็จะเป็นไทรเซราทอปตัวที่3นะฮะ ไทรเซราทอปเป็น เอ้ย โห กดกินได้เยอะเลย ไทรเซราทอปเป็นสัตว์กินพืชนะฮะ ดังนั้นเราก็หาเบอร์รี่ให้มัน ตอนนี้ก็ได้เบอร์รี่มาแล้วจำนวนหนึ่งนะฮะ ตอนนี้ก็ได้นาโคเบอร์รี่มาด้วย โอเค ยัดนาโคก่อน อย่างที่เคยบอกนะฮะ เพิ่มค่ามือ เบอร์รี่กินได้ทุกชนิดนะฮะ ใส่ไปให้มันเป็นเลย และหลังจากนั้นเราก็รอให้ taming มันเสร็จฮะ ไทรเซราทอปตัวนี้ก็จะเป็นของเรานะฮะ โอเคนะฮะ ส่วนอีกอย่างหนึ่งที่ผมจะบอกก็คือเกี่ยวกับ map นะ ดู map ผมนะ จะสังเกตว่า map ผมมีการ mark ไว้ ก็คือเนี่ยจุดนี้ก็คือจุดบ้านที่ผมอยู่นั่นเอง จุดนี้จะเป็นจุดเดียวกับของเทเลอร์ที่วิ่งหนีทีเล็กมานะฮะ โอเค ส่วนที่เหลือจะเป็น dungeon ที่ผม mark ไว้ ก็คือเปิด map แล้วกดตัว P นะฮะ เราดูจากเส้น latitude ฮะ latitude กับ longitude ผมน่าจะอ่านถูกมั้งก็ดูเส้นแล้วก็ mark ฮะ ถามว่ารู้ได้ไงว่าดันตรงไหน เปิดเว็บฮะ เปิดเว็บเลย search หา มันจะมีแผนที่บอกหรือในกลุ่มของ ARK Survivor อะไรเงี้ยฮะ ก็จะมีพวกนี้บอกแล้วก็ mark ไว้แล้วเราก็ไปนะ โอเค ส่วนของคลิปหน้าผมจะพา ลงดันนะ ลงดันว่าไม่ดันอ่ะมันมีอะไรบ้าง ทำไมคนถึงชอบไปกันนะ อะไรอย่างนี้ โอเค เนี่ย ตรงนี้มันจะเป็นจุดที่อุดมสมบูรณ์มากนะฮะ คือมีต้นไม้ มีสัตว์พร้อมนะฮะ แล้วเนี่ยเบอร์รี่ตรงเนี้ย เบอร์รี่น้ำตรงเนี้ยครับ ต้นเบอร์รี่ที่เก็บได้เนี่ย คือมันให้เยอะมาก ให้นาโคก็เยอะมากนะฮะ ส่วนที่แบบอยากให้ตัวเก็บเบอร์รี่เยอะ สัตว์ที่เก็บเบอร์รี่เยอะก็จะมีพวกสเตโก ไทรเซราทอป แล้วก็บอนโต บอนโตก็คือตัวที่หัวยาวๆฮะ ตัวใหญ่ๆ ตัวนั้นจะได้เยอะมากนะฮะ โอเคฮะ ส่วนคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะฮะ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ยังไงก็ Subscribe กันเยอะๆนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ บาย จุ๊บๆ